อุทยานแห่งชาติสาละวิน ตั้งอยู่ในเขตอำเภอแม่สะเรียงและอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีพื้นที่ทั้งสิ้น สี่แสนห้าหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ ไร่ หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง ตารางกิโลเมตร เดิมเป็นป่าสงวนแห่งชาติแม่ยวมฝั่งขวาและป่าสาละวิน เป็นป่าตามแนวเขตชายแดน ซึ่งมีแม่น้ำสาละวินกั้นเป็นพรมแดนระหว่างไทยและสหภาพพม่าหลังจากที่รัฐบาลได้เลิกสัมปทานทำไม้แล้ว จึงได้ประกาศจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติสาละวิน เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ เจ็ดสิบแปด ของประเทศไทย อาณาเขตและที่ตั้ง อุทยานแห่งชาติสาละวินมีแนวเขตริมน้ำสาละวินเป็นแนวทอดยาว สี่สิบสองจุดสามหก กิโลเมตรทิศเหนือติดเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสาละวิน ทิศตะวันตกติดกับแม่น้ำสาละวินสหภาพเมียนมา ทิศตะวันออกติดกับเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ยวมฝั่งขวา และทิศใต้ติดกับเขตป่าสงวนแห่งชาติสาละวิน ถนนสายแม่สะเรียงแม่สำแลบ อุทยานแห่งชาติสาละวินมีขอบเขตการรับผิดชอบครอบคลุม สอง อำเภอ สี่ ตำบลและมีหมู่บ้านภายใต้การควบคุมดูแลจำนวน สิบสาม หมู่บ้าน แบ่งเป็นหมู่บ้านในเขตอุทยานแห่งชาติจำนวน ห้า หมู่บ้าน และหมู่บ้านในเขตป่าสงวนจำนวน แปด หมู่บ้าน อุทยานแห่งชาติสาละวินมีหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทั้งหมดจำนวน เจ็ด หน่วย รวมจุดสกัดอีก หนึ่ง หน่วย รวมเป็น แปด หน่วย แหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในอุทยานแห่งชาติสาละวิน เริ่มต้นจากเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าสาละวิน ตั้งอยู่บริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติสาละวิน เป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติในป่าผสมผลัดใบ มีระยะทาง สองพันสองร้อยห้าสิบ เมตร ใช้เวลาเดินเท้าประมาณ สอง ชั่วโมง และมีสถานีสื่อความหมายในปัจจุบันจำนวน สิบสี่ สถานี แหล่งท่องเที่ยวแหล่งต่อมาตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสาละวิน ติดกับหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่สวหนึ่งท่าตะฝั่ง นั่นคือหาดหินหาดทราย นับว่าเป็นจุดไฮไลท์ของการล่องเรือริมแม่น้ำสาละวิน หาดหินหาดทรายมีความยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร หาดทรายมีเม็ดทรายละเอียด และหาดหินมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์หาดหินจะแยกจากหาดทรายอย่างชัดเจน ทำให้เกิดภาพที่สวยงามแก่ผู้ที่ได้พบเห็น ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติสาละวิน ตั้งอยู่ห่างจากที่ทำการประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร มีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์บริการจำนวน ห้า คน ทำหน้าที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ รวมถึงให้ข้อมูลข่าวสาร และข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติสาละวิน บริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติสาละวิน ประกอบด้วยบ้านพักที่สามารถจองผ่านระบบจองบ้านพักออนไลน์จำนวน สาม หลัง รองรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณ ยี่สิบสี่ คน พร้อมลานกางเต็นท์ที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ สองร้อย คน และยังมีจุดอำนวยความสะดวก ที่คอยรองรับนักท่องเที่ยวอยู่ทุกจุดในอุทยานแห่งชาติสาละวิน จากอดีตจนถึงปัจจุบัน อุทยานแห่งชาติสาละวินยังคงมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาอุทยานแห่งชาติในด้านต่างๆ ในด้านการอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากรธรรมชาตินั้น อุทยานแห่งชาติสาละวินได้มีการเดินลาดตระเวนเชิงคุณภาพ หรือ Smart Patrol อย่างต่อเนื่อง ทั้งทางน้ำ ทางบก และทางอากาศ เพื่อการคุ้มครองดูแลรักษาพื้นที่ป่า รวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพ ในด้านการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม อุทยานแห่งชาติสาละวิน มีระบบการจัดเก็บขยะอย่างเป็นขั้นตอน มีการแยกประเภทขยะอย่างชัดเจน รวมถึงร่วมส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวจำกัดปริมาณขยะ ด้วยโครงการขยะคืนถิ่น และมีการดูแลสภาพแวดล้อมของอุทยานแห่งชาติสาละวิน โดยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสาละวิน ทำให้ทัศนียภาพในอุทยานแห่งชาติสาละวิน มีความเขียวสะอาดอยู่เสมอ ในด้านการดูแลรักษาความปลอดภัย อุทยานแห่งชาติสาละวินมีระบบการดูแลรักษาความปลอดภัย เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวพักแรมในอุทยานแห่งชาติ รวมถึงเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทุกท่าน ได้รับการฝึกอบรม หลักสูตรปฐมพยาบาลและช่วยปฏิบัติทางการแพทย์ขั้นพื้นฐาน เพื่อช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในกรณีฉุกเฉิน และในด้านการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อุทยานแห่งชาติสาละวินได้มีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อภายในบ้านพักและอาคารสถานที่เป็นประจำ ในด้านบริการ อุทยานแห่งชาติสาละวินมีเจ้าหน้าที่ที่คอยอำนวยความสะดวก และให้บริการด้วยใจ ทั้งในบ้านพักและห้องสุขา เพื่อให้มีสุขอนามัยที่ดีอยู่เสมอ และยังคอยอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว ในฤดูการท่องเที่ยว รวมถึงช่วงเทศกาลสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการอนุรักษ์ หรือด้านการบริการ อุทยานแห่งชาติสาละวินมีการพัฒนาอุทยานแห่งชาติ ครอบคลุมทุกด้าน ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจด้วยดีเสมอมา เพื่อรักษาไว้ซึ่งสิ่งแวดล้อม อันนำไปสู่การเป็นอุทยานแห่งชาติ เพื่อประโยชน์สุขของคนทั้งมวล